เฮ้ยยาแน่ ทุกคนดอกอ่าไม้สีแดงค่อย งามบ่คะมันร่วงโรยเบิดแล้วแหละ <laughs> ทุกคนไปเฮาไปออกกำลังกายจากสองสามรอบนะคะ ข่อยบ่ได้เอาน้ำไปนำดอกค่ะเพราะว่า บ่ออกอ่ะ บ่ออกโดนนะคะ ทุกคนสุดใหม่ข่อยสวยหรือเปล่า <laughs> มื้อนี้ บรรยากาศดีบ่คะทุกคนแต่ว่า อ่าเป็นเป็นครึ้มๆนะคะ แต่ก็มีแดดนิดหน่อยนะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกเบิดมื้อ <laughs> ช่วงนี้ก็ จะออกกำลังกายอ่าพยายามออกกำลังกายทุกมื้อนั่นแหละค่ะ อ่าทุกคนตอนที่ข่อยนะซื้อ อ่า ยาวิตามินมากินสามอย่าง มีอ่าซิงค์ สังกะสีนะคะแล้วก็แมกนีเซียมแล้วก็วิตามินดีคือข่อยกินมื้อละเม็ด สามอย่างรวมกันก็เป็นสามเม็ด แล้วทีนี้ ข่อยเพลียข่อยเมื่อยนะคะ อ่า พญาฝรั่งก็เลยโทรไปปรึกษากับหมู่เราที่ที่เป็นหมอนะคะทุกคนตะกี้น่ะเรามีเพื่อนที่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละตอนนี้นะเพื่อนก็ ย้ายไปอยู่ทางอื่นนะคะแล้วแต่ว่าก็ยังติดต่อกับพญาย เลยปรึกษากับหมู่เราว่า ข่อยกินนะสามอย่างนี่นำกัน แล้วที่นี่ข่อยเมื่อย เพิ่นเลยแนะนำว่า อ่า บ่ให้กินพร้อมกันนะคะทุกคน สองมื้อ คือหมายถึงว่า อ่าเว้นสลับกันสองมื้อกินกินเม็ดนึงสองมื้อกินเม็ดนึงจั่งซี้นะคะ คือแบบว่าบ่ให้กินพร้อมกันจั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละตอนนี้ข่อยก็กินแต่วิตามินดีสามกับ อ่าแมกนีเซียมซิงค์ข่อยก็เลยพักไว้ก่อนนะคะ นั่นแหละ <laughs> นะคะเพราะว่าวิตามินดีสามนะก็ อ่าดีต่อสุขภาพนะคะดีต่อผิวพรรณดีต่อ อ่าภูมิในร่างกายอีหยังพร้อมนะคะ นั่นแหละ นะคะ ค่ะเข้าไปเดิน นะคะเดินรอบนึงแล้วก็แล่นสองรอบแล้วก็พอนะคะ ตอนนี้นะเพิ่งจะสิบโมงเช้าเองนะคะทุกคน ค่ะ เอฟ ซี หลายท่านที่ถามข่อยว่าข่อยยังทำงานอยู่บ้านพักคนชราหรือเปล่านะคะ อ่าข่อยเมื่อวานนี้ข่อยก็ไปประชุมไปอบรมเกี่ยวกับอ่าเรื่องการทำงานนี่แหละค่ะ แล้วข่อยก็จะอ่าได้ทำงานอาทิตย์ละสามมื้อนะคะทุกคน แล้วที่นี่นอกนั้นนะอ่าถ้ามีคนไข้มีคนป่วย อ่าที่บ่สามารถไปทำงานได้จังซี่นะเขาก็จะอ่าติดต่อมาให้เฮาน่ะไปฮอปอินนะคะทุกคน แต่ว่าข่อยน่ะมีอ่าอ่าตารางก็คือทำงานอาทิตย์ละสามวันนะคะ ก็ดีนะคะทุกคน จะได้มีอ่าเวลา อ่าเสียหญ้าผักดูแลอ่านานผักดูแล อ่าบ้านจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ อากาศดีมากเลยค่ะทุกคนมื้อนี้ ดีแบบว่า ถึงถึงจะมีลมจั่งซี้น่ะก็บ่หนาวนะคะ อ่าแล้วอ่าเรื่องการทำงานของข่อยข่อยเป็นน่ะพนักงานวิคอเรียนะคะทำงานซัมเมอร์ แล้วอ่า ก็จะอ่าสิ้นสุดประมาณกลางเดือนอ่าสิงหานะคะทุกคนนั่นแหละหลังจากสิงหาแล้วนะอาจังค่อยว่ากันใหม่นะคะว่าอาจจะเป็นจั่งใด แต่ว่าอ่าพ่อใหญ่น่ะเราก็แล้วแต่ข่อยท่านข่อยอยากอ่ะ ทำต่อก็ทำแต่ว่าทางทางบ้านพักคนชรานะเขาน่ะต้องการคนคนขาดเยอะนะคะทุกคน นั่นแหละเดี๋ยวนี้เขาก็สั่งอาคารมาอีกแล้วเพราะว่า อ่าคนที่เขามาจองห้องนะ จองห้องคนชราที่เขามาจองห้องนะบ่มีห้องอ่าพอพอเพียงนะคะ นั่นแหละ แต่ว่าอ่าข่อยก็ต้องพิจารณาเบิ่งก่อนเพราะว่าค่า ค่าแรงถูก <laughs> นะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังทุกคนถ้าเฮาถ้าเฮารัก ถ้าเฮารักที่จะทำน่ะค่าแรงถูกหรือไม่ถูกนะก็ก็จะทำนะคะ มันอยู่ที่ว่าเฮาน่ะอยากทำหรือเปล่านะคะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งงานอันนี้น่ะถ้า เฮาบ่มีความบ่มีใจรักบ่มีใจเมตตาอีหลีน่ะก็คงจะทำไปได้ยากนะคะเพราะอีหยังทุกคนก็รู้นะคะ นั่นแหละ มันก็บ่ง่าย นะคะ ทุกคนเมื่อวานนี้ฝนตกมันก็เลยเป็นชุ่มชื้น สงสัยจะมีเห็ดออก <laughs> เดี๋ยว อาทิตย์หน้า ข่อยจะ อ่า พาไปพูดนะคะส่วนพญายางไปพูดบ่ ทั้งที่มีเห็ดนะคะอยู่นี่นั้นบ่ค่อยมีดอก นะคะ นี่แหละ ชีวิตเรียบง่ายสบายๆนะคะทุกคน อยู่แบบง่ายๆเองข่อย นั่นแหละ มีหลายคนน่ะอ่าชมข่อยว่าข่อยน่ะอายุห้าสิบห้าแล้วยังรักษาหุ่นได้ได้ดีหยังซี้นะคะข่อยขอขอบคุณนะคะที่ที่ชมนะคะ อ่าทุกคนจำได้บ่ว่าตอนที่ข่อยไป อ่าอยู่ในช่วงระหว่างการฝึกงาน ข่อยกินบ่ได้นะคะข่อยกินบ่ได้ ข่อยจ่อยน้ำหนักลงน่ะเป็นสี่กิโลเลยค่ะทุกคนข่อยเพิ่งน่ะมากินแซ่บได้อาทิตย์นึงนี่แหละค่ะนั่นแหละแล้วข่อยเบิ่งข่อยก็อ่าอ่าทรงจะทรงจะคืนมาจากน้อยนะคะ บางหันน่ะให้ว่าจ่อยจนว่าเมื่อยจนไปซื้อยาวิตามินมากินนั่นล่ะค่ะ นั่นแหละ เพราะว่าเฮาน่ะ ข่อยก็บ่รู้นะคะบ่บ่รู้ว่าจะอธิบายจั่งใดในช่วงนั้นข่อยข่อยกินข้าวบ่ได้อีหลีเลย นะคะ แต่ตอนนี้นะโอ้ยแซ่บแล้วนะคะ <laughs> วันนี้นะก็กินน้ำพริก กินน้ำพริกแล้วก็ อ่าบองปลาแดกที่อ่า อ่าเพื่อน ที่เก็บสตรอเบอรี่นะคะทุกคนนั่นแหละ ก็แซ่บนะคะ อ่าเมื่อวานนี้ก็บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวดอก อ่า กินกับข้าวเจ้านี่แหละแต่ว่าก็แซ่บคือเก่านะคะทุกคน นั่นแหละ ทุกคนนี่รอบนี้ข่อยย่าง รอบสองรอบสามข่อยก็จะแล่นเดี๋ยว ข่อยแล่นเสร็จแล้วเราจึงค่อยคุยกันใหม่นะคะ <laughs> เพราะว่าข่อยก็บ่ได้เอาน้ำมากินน้ำเด้มื้อนี้เพราะว่าข่อยคิดว่าข่อยจะ ออกกำลังกายแค่สามรอบ นะคะทุกคนเดี๋ยวคุยกันนะคะ ทุกคน <laughs> รอบสุดท้าย ย่างเอา <laughs> นะพ่อใหญ่ฝรั่งบอกข่อยว่าเราอยากให้ข่อยน่ะแล่นหรือย่างออกกำลังกายน่ะทั้งยามเช้ายามแลงว่าซั่นค่ะเพราะว่าคันข่อย อ่า บิดหมุนน่ะหมุนจานบุญอยู่บ้าน ข่อยน่ะปวดเจ็บพุงนะคะทุกคนนั่นแหละ ข่อยจมว่าข่อยเจ็บพุง แล้วก็เลยแนะนำข่อยว่า เธอไปแล่นไปย่างน่ะสิสิดีกว่าว่าซั่น แต่ว่ามื้อละ อ่าแค่นี้แต่ยามเช้า ก็พอแล้วล่ะคันเฮ็ดยามคันบ่ได้เฮ็ดยามเช้าก็เฮ็ดยามแลง อ่ามี เอฟ ซี ถามข่อยว่า ช่วงนี้คือบ่เห็นมาดามบ้านนอกนะอัปเดตเรื่องเรื่องหุ้นแน่ <laughs> เพราะว่าทุกคนน่ะสนใจนะคะ อ่าหลายคนบ่แม่นทุกคน ที่ข่อยบ่อัปเดตก็เพราะว่า อ่ามีคน ไปว่าให้ข่อยนะคะ ว่าข่อยน่ะขี้อวดอีหยังซี้นะข่อยก็เลย บ่อัปเดตดอก รวยเงียบๆซะ <laughs> ดีป่ะทุกคน นั่นแหละ เออก็อัปเดตเรื่องห้องน้ำตอนนี้ก็ อ่าซื้อไดปั่นซื้อแท่งน้ำ ต่อไฟต่ออย่างเข้าห้องน้ำแล้วนะคะ นั่นแหละก็ สวย สวยสมเงินอยู่ดอกทุกคนปานโรงแรมห้าดาวคนละห้องน้ำข่อย <laughs> นั่นแหละแต่ข่อยก็ภูมิใจนะคะ ลูกหลานข่อยก็ได้ใช้ห้องน้ำ อ่าดีๆนะคะแต่ก่อนก็มันบ่สะดวกสบาย วันนี้มันสะดวกสบายแล้วก็โอเคแล้วนะคะก็ ดีใจนะคะทุกคน นี่แหละ ท่านเคยว่าองซี่น่ะ เดี๋ยว ซุ้มบ่หวังดีกับข่อยนะก็จะไปว่าข่อยขี้อวดอีกละ <laughs> นั่นว่าทุกคน นั่นแหละมื้อนี้ก็ สามรอบนะคะ เอาแค่นี้พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวตอนแลงน่ะช่วงหกโมงแลงคัน อากาศดีคันมีแดดจักหน่อยก็จะมันแหละมาย่างอีกนะคะ เพราะว่า การที่ข่อยย่างบ่อยๆจังซี่ทุกคน ระบบขับถ่ายข่อยน่ะดีนะคะทุกคน นั่นแหละ ทั้งแลนทั้งย่างสิ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนเอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเขาจะค่อย คุยกันใหม่นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย